ได้สองคันพี่น้อง สองพันสองเจ็ดเพิ่นรู้ได้สองพันขายลูกทึน แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้พันหกร้อยบาทเนาะพี่น้อง ซื้อห้านได้ได้สิโปรโมทห้านให้นี่ เด็กก็ห้านห้านหนึ่งบ่เจ้ห้านยังซื้อห้านได้ได้นี่ค่ะ
มิตรโกศล
อยู่อยู่อยู่ทางลงสะดานเนาะ เดี๋ยวพี่น้องมาอุดหนุนซะเพิ่นแหน่อยู่จังหวัดมุกดาหารกับเพิ่นขายถึกขายลูกทึนให้เพิ่นว่าซอยซอยอ่า เอาไปอ่าซอยเนาะเอาไปซอยอันนี้ก็เฮา สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อว่าที่อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสองสาวกื่มใจสว่างที่เก่าพี่น้องสาวกื่มใจสว่างกับว่าเบิ่งพัดลมพี่น้องมื้อนี้พัดลมให้น้องน้ำผึ้งพี่น้อง ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ตัวห้าร้อยกว่าบาทเนาะพอดีทางเอื้อยหักทางอเมริกาซื้อให้น้องน้ำผึ้งเนาะพี่น้อง <coughs> อยู่เฮือนเพิ่นยังบ่มีพัดลมเนาะ แล้วก็สาวกื่มมามุกมื้อนี้ก็บ่ได้ว่าตั้งมาซื้อพัดลมดอกพี่น้อง มาแบบอ่ามาเวียกแหน่ก็เลยว่าโทรหาเอื้อยหักเอื้อยหักก็เลยให้ซื้อพัดลมเมื่อให้น้องน้ำผึ้งเด้อเพิ่นว่า แล้วก็อยู่เฮือนเพิ่นก็ยังบ่มี อ่าพัดลมเนาะได้พัดลมแล้วก็เพิ่นให้ซื้อรถถีบให้น้องเล็กกับน้องน้ำผึ้งคนละคันเดี๋ยวสกึมพาไปเบิ่งรถถีบเนาะว่าจะได้ราคาส่ำใดราคาประมาณใดเนาะพี่น้องฝากพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่พี่น้องเอ้ยพอดีว่า อ่าสาวกึมเฮ็ดคลิปถ้าบ่มีผู้เบิ่งสาวกึมก็บ่มีกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ กะตอนนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องไล่เงินค่าพัดลมเนาะคิดเงินค่าพัดลมแล้วแล้วก็สิออกไปข้างนอก ไปหาเลาะห้างรถถีบพี่น้อง ไปเลาะห้างรถถีบว่าสิได้รถถีบแบบใดคันเท่าใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปรับชมนำกัน และก็ อ่าเพิ่นก็ให้สาวกึมไปเบิ่งไดเนาะไดนี่ไดน้ำ เป็นทางพ่อหักน้องอ้อมเนาะท่านพุทธบูชาเพิ่นให้เฮาไปซื้อไดเนาะ อ่าจำนวนเงิน สองพัน บาทเดี๋ยวสิไปเบิ่งไดก่อนว่าเป็นจังใดแล้วก็สิเบิ่งให้น้องอุทัยเนาะ ก็ดีใจน้องน้องอุทัยกับน้องน้ำผึ้งที่ว่าดูแลแม่อยากซักเสื้อผ้า ก็บ่มีเนาะบ่มีอ่าไดพี่น้องเอ้ยบ่มีได บ่มีอ่า ที่สามารถซักเสื้อผ้าได้มันก็ลำบากเนาะมันก็เน่าเหม็นพี่น้องก็ตามภาษาเด็กน้อยอะไรพี่น้องเขาก็เลยแบบว่าไปเป็นสะพานบุญให้เพิ่นก็ถือว่าดีใจที่ว่าได้เฮ็ด สิ่งดีๆมอบสิ่งดีๆแบ่งเบาภาระให้เด็กน้อยเนาะเขาก็บ่จักอีหยังเด็กน้อยสิบสามปีกับเก้าปีน้องน้ำผึ้งก็อายุเก้าปีเนาะ ก็จั่งซั้นแหละพี่น้องเวลาเมี้ยนเครื่องเมี้ยนของก็ตามภาษาเด็กน้อยเขาก็ต้องไปบอกไปสอนเพิ่นเนาะพี่น้องเพื่อ เพิ่นจะอ่าฉลาดในการที่ว่าเบิ่งแม่ เป็นอ่าอิหยังเกาะคล้ายๆเป็นอัมพฤกษ์พี่น้อง นอนติดเตียงตลอดเวลา ก็บ่สามารถเฮ็ดหยังช่วยเหลือเจ้าของได้ก็ดีใจกับน้องน้ำผึ้งที่น้องน้ำผึ้ง จะได้มีรถจะรถถีบพี่น้องเพิ่นจะได้รถถีบเพิ่นว่ากันเอื้อยฮักว่าจะได้รถถีบแล้วก็มี เอื้อยฮักให้ซื้อโมงไปให้น้องน้ำผึ้งกับน้อง อ่าลิกเนาะเพื่อว่าเบิ่งโมงเบิ่งเวลาเวลาไปลิ้นไปเที่ยวก็สร้างให้เบิ่ง เวลาอ่าไปอ่าลิ้นก็ต้องรู้จักเวลามาเฮ็ดกับข้าวให้แม่กินมาดูแลแม่จั่งใดจั่งใด คือเอื้อยฮักเป็นคนหน้าฮักหลายพี่น้องเป็นคนแบบ อ่ารอบคอบเนาะบ่ว่าจะเป็นการอยู่การกินการเบิ่งแยงแม่ก็คือให้สาวกึมบอกสอนเทาลิกว่าฮอดยามเวลาไปลิ้นก็ไปลิ้นฮอดยามมาก็มาฮอดยามนอนก็นอนเนาะเบิ่งแม่ให้เป็นเวลาตื่นมา อ่าโอเคล้างหน้ากินข้าว สวยมา กินข้าวเที่ยงเนาะแล้วก็บ่ายมาก็กินอ่าอาหารว่างก็คือนมเพิ่นว่า snack เพิ่นว่า <laughs> แล้วก็ตอนแลงมากินข้าวแลงกินข้าวแลงก็ดินเนอร์เพิ่นว่า <laughs> สาวกึมก็ได้ภาษาอังกฤษกับเอื้อยฮักที่เอื้อยฮักก็สอนแล้วก็เว้า อิหยังต่างๆกับสาวกึมสอนสาวกึมเนาะก็เป็นการบอกสอนสาวกึมนำแล้วก็สาวกึมก็ดีใจที่ว่า ได้เป็นส่วนหนึ่งของอ่าการแบ่งเบาภาระกับเด็กน้อยเนาะเฮ็ดเอาบุญเอาทานนำกันพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าบุญเป็นแนวใดแต่เฮาคิดว่าเฮ็ดแล้วเฮาสบายใจเฮาอาจจะได้สิ่งดีกลับมาเนาะพี่น้อง คือว่าบุญกลับมาหาเฮาเนาะเฮาก็เฮ็ดไปแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ฮู้ดอกบุญเป็นจั่งใดแต่มื้อนี้ เฮ็ดให้ดีที่สุดทำดีคนอื่นเฮาคิดว่าสิ่งดีๆก็สิกลับมาหาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็เช่นเดียวกันเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวกึมขอให้อยู่ดีมีแรงมีได้บุญ อ่าสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ค้าขายร่ำรวยเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามาเบิ่งสาวกึมเนาะเพราะว่าสาวกึมก็เฮ็ดสายช่วยเหลือเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดไปนี่แหละเรื่อยๆนี่แหละจนกว่าอ่า เอฟ ซี พี่น้องจะรู้จักหลายขึ้นพี่น้องเอ้ยบางเทื่อก็ท้อก็ถอยแต่ก็ท้อแต่บ่เคยถอยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้กำลังคิดเงินอยู่แมคโครแหละสิออกไปแล้วก็สิไปหาซื้อรถถีบตื้มพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเบิ่งไปรับชมติดตามกันเลยพี่น้อง อันนี้ค่ะพัดลมประมาณ ห้าร้อยกว่าบาท ซื้อแล้ว บ่ได้ใส่ขากล้องเลยพี่น้องพอดีว่า จับกล้องมันเกะกะนะพี่น้องมันเอ่อเกะกะให้คนอื่นเขามันยากลำบากเลยได้จับเอามือจับโทรศัพท์ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิคิดเงินแล้วก็สิออกไปเบิ่งรถถีบพี่น้องเนาะ โอเค โอเคอ่ะถ่ายจับจับสลิดถ่ายต่อพี่น้อง พาพี่น้องเขามาซื้อเนาะพี่น้องได้ได้ยังกินทงหมักเกาลักวะสเลอ
จักข่อยบ่จัก
หมักก่อบ้านเฮาภาษาเอิ้นหมักก่อบ้านเมืองไทยเอิ้นหมักเกาลัก
ข่อยคนบ้านนอกบ้านนา
ทงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะพี่น้องใครไปซื้ออยู่เมืองละเมืองไทยกับแบบเมืองลาวกับทงหนึ่งใส่ก็สเลอร้อยร้อยสี่สิบบ่
ร้อยอืมร้อยสี่สิบ
มันจะมีจะอยู่โลตัสเนาะพี่น้องเขาก็ออกมาจากโลตัสสิออกโลตัสได้
แต่มันก็เป็นของเก่า
แล้วเขาสิไปซื้อรถถีบเนาะไปเบิ่งรถถีบ เขามาสวนเลนเนี่ยนี่
เจ้าสิไปซื้อรถถีบให้ไผ
ให้น้องน้ำผึ้งกับน้องอุทัยเนาะพี่น้องจากเอื้อยหักทางอเมริกาให้ไปเบิ่งและซื้อเป็นของขวัญให้เพิ่นที่เพิ่นดูแลแม่เป็นเด็กดีเด็กกตัญญูพี่น้องเว้ย
เซอร์ไพรส์บ่เซอร์ไพรส์แล้วเนาะ
แม่นเซอร์ไพรส์ สะใภ้ไปสะใภ้แล้วเนาะพี่น้อง สะกึมกะได้มาก่อทงหนึ่งวันนี้วันนี้มาเพื่อสิ่งนี้กินกิน <laughs> อยู่เพื่อกิน <laughs> โอ้พี่น้องไอ้ครับเราอยู่เมืองไทยกะอ่าสับสนนิดนึงเนาะ อ่าไทยนี่จะไปซ้ายลาวนี่ไปขวาเนาะพี่น้องต้องปรับจูนสมองให้มันไวขึ้นเนาะทุกคน ไม่งั้นเราจะ กำลังจะออกจากโลตัสพี่น้องตอนนี้จังหวัดอ่าอยู่จังหวัดมุกดาหารเนาะพี่น้องมื้อนั้นเขากึ่มมากับน้องอ้อม เอฟ ซี เพิ่นบางคนเพิ่นก็ว่าทำไมไม่แจ้งว่าอยู่ไหนอะไรยังไงก็เลยบอกว่าอ้าวเฮากะลืมเนาะพี่น้องเพอสาวกึ่มกะเป็นยูทูบเบอร์ มือใหม่เนาะกับบ่ค่อยเก่งประเด็นในการถ่ายคลิปหรือบรรยายเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็ขับรถออกจากอ่าโลตัส จะเข้าไปสู่ตัวเมือง ซะเลยเราก็อยากไปตลาดพรเพชรพี่น้อง เราส่วนสกึมไปตลาดพรเพชรเราต้องมาเลนข้างนี้ บ้านเพิ่นกระโดดลายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ้านเพิ่นก็เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยบนคือบ้านเฮา โอเค มันจะเป็นอ่าโตเนาะพี่น้องโตอ่าเมืองจังหวัดมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ เจ้าเจ้าซื้อให้ข้อยแหน่
ให้โซเดลักเข็มขัดกับพี่น้องเดี๋ยวโดนปรับ
ข้อยลืม ข้อยลืมหัดหัวใจไว้
เขากำลังอยู่ในเมืองมุกดาหารตอนนี้พี่น้อง สองข้างทางเนาะพี่น้องรถกระติดหน่อยหนึ่ง จังหวัดมุกดาหารค่ะทุกคนประเทศไทยตอนนี้กำลังจะขับรถไปซื้อจักรยานให้น้องอุทัยเนาะ ภาษาไทยจับให้นี่ภาษาลาวเอิ้นว่าจักรยานภาษาไทยเอิ้นว่าเออบ่แม่นภาษาลาวเอิ้นว่ารถถีบ ภาษาไทยเอิ้นว่าจักรยานเนาะพี่น้อง
จักรยานยืนยนต
อื
์
มไปแล้วไฟเขียว เมื่อนี้กับพาน้องสาวเนาะมาธุระหน่อยหนึ่งเนาะทางประเทศไทยก็เลยแบบว่า โทรหาเอ้ยหักกินนี่
อืม
เอ้ยหักก็เลยบอกว่าโอเคถ้าก็จะอยู่ประเทศไทยแล้วให้ซื้อ ไปเบิ่งรถถีบให้เอื้อยแล้วก็เบิ่งโมให้น้องอุทัยน้องเผิง เพื่อว่าเวลาเพิ่นไปหลินหรือไปหยังก็สิได้เบิ่งเวลามาเบิ่งแม่เนาะพี่น้องเนาะ ยังอีละบาดจับเกาะจับจุดเตือนก็ก็ เนาะ เราจะพาไปเบิ่งเลาะเบิ่งรถห้างจักรยานเนาะพี่น้อง อาจจะอยู่แถวท่าด่านรถรถท่ารถถีบนี่ ก็กึม
ใช่คือว่าคือว่าเจ้าสิไปเฮ็ดอิหยังมันเบิดอายุเจ้าบ่ได้ไปเฮ็ดบ่
บ่บ่เฮ็ดกะยา บัตรเอ
อืม
ที เอ็ม เนาะสกุลสิ เอ ที เอ็ม บ่เป็นหยังมึงมาจะเฮ็ดก็ได้อันนี้สกุลสิพา เอฟ ซี ไปซื้อรถถีบของน้องน้ำผึ้ง
อืม
น้องอุทัยเนาะ
อืม
แล้วก็ พาเซาเลอร์ไปซื้อเครื่องอยู่ตลาดพรเพชรเนาะพี่น้อง แล้วก็สิเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ
ชาวกึ่มเพิ่นว่าห้างก็บ่อยากเข้าเพิ่นว่าได้ ชาวเลอนี่เพิ่นว่าอยากเข้าตลาดคือคือคนคนมักตลาดตะเลเนาะ
ข้อยก็อยากกินชาบูอยู่แต่ว่าคือว่ามีมีอ่านัดหมอไว้บ่ยังเลยเจ้าสิพาไปตอนแลงบ่สี่โมงบ่
เออสี่โมงก็ได้
ไปหาหมอแขวเนาะมันจังแบบว่าบ่ต้องอัน
โดย ได้
บ่ต้องเร่งรีบกินไปเรื่อยๆอยากกินอะไรก็กินไป
แม่นแม่น ได้เสมอถ้าเธอต้องการ
อะไร ตอนนี้สักกลุ่มอยู่ประเทศไทยจังหวัดมุกดาหารเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่าฮักทุกคน ถ้าอยู่ใกล้กับมาเลี้ยงแน่บางคน เอฟ ซี เพิ่นบอกสกึมบ่ซ่าๆแน่เพิ่นสกึมก็จักสิว่าแนวใดเนาะสกึมก็ อ่าเป็นคนเว้าไว้นี่ขอโทษขออภัยเด้อเฮ้ยตัวปิ้งตัวเฮ็ดจังซี่มันตั้งขึ้นมันก็เออมันตั้งมาเองมันกล้องค่ะพี่น้องซะเลยเราเฮ็ดบ่ค่อยเป็นให้เด้
ไว้บ่เป็นเลยเนาะ
สอกกึมลืมหลอก โอเค
นี่นี่มันมีงานนี่ไปถ่ายบ่ดูหม่องไม้หมักตอกเพิ่นเอามาขายนี่บ้านเพิ่นเมืองฐาน
อื
เหลื่อมยิบๆอยู่จะกกหยังเป็นกกหยังหั่นเด้เด้
ม สเลอแล้วคนเป็นคนหมักต้นไม้พี่น้องค่ะ
เด้เด้เด้
อันนี้จะอยู่
ถ้วยให้กะละมังทางแตก
จะอยู่ จะอยู่หนาศาลากลางเนาะสเลอเป็นคนหมักต้นไม้ต้นตอกกระอยากส่วนสอกกึมเวเนาะ เดี๋ยวสอกกึมสิพามาเวดอกสเลอบ่ต้องห่วง
หั่นเด้ เขามีเด็กขนมจีนก็มีได้เป็นถ้วยมีเป็นหมอเป็นหมอเลยค่ะ
อืมกลับมาจากอันจังแหวไปซื้อรถจักรยานให้เอื้อยหักก่อนเนาะ
โดยโดย
เพราะว่าเดี๋ยวอ่าเพิ่นอยากเบิ่งตอนเพิ่นรอเบิ่งจะเพิ่นสิยากเวียกเพิ่นสิไปนอนไปหยังมันสิลำบากลำบาก
โด ยแม่แม่
จับภายในสโลอาทิธาดานสิไปเบิ่ง เมื่อนี้เมื่อที่จริงบริเวณมันสิมาซื้อเครื่องอยู่นี่เลยพี่น้องเพราะว่า
ค่อยก็
ขนาดเอาขามมาซื้อโดยตรงนี่กะเอ่อมันก็ค่าขามค่าหยังกะแพงเนาะพี่น้องเนาะขับไปกลับก็เบิดประมาณ หนึ่งพัน บาทเนาะ ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมค่าอ่า ค่าธรรมเนียมรถธรรมเนียมคนเนาะไปกลับก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทแต่ว่าเฮามานี่เฮามีธุระต่างหากเฮาก็เลยอ่า ออสู่เออหักฟังเออหักก็เลยเฮาไปซื้อรถถีบให้เลยว่าซั่นก็เลยได้หาหับ
อืม
ต่อก็คือเอ่อมามาสืบต่อค่ะค่ะว่า ก็เลยได้มาช่วยเหลือเนาะถ่ายคลิปช่วยเหลือตื่มซะ ก็คือว่ามาซื้อรถถีบให้น้องน้ำผึ้งน้องอุทัยพี่น้องเอ้ย ถ้าพอได้ติดต่อติดตามคลิปเสากึ่มเนาะสิฮู้ว่าน้องน้ำผึ้งน้องอุทัยนี่เป็นมาจังไดเนาะพี่น้อง ก็ดูแลแม่ผู้อารมณ์ป่วยเนาะโรคโรคเขาเอิ้นว่าโรค กล้ามเนื้ออ่อนแรงเนาะพี่น้องถ้าเป็นอันภาษาไทยนะคือแข้งขาจะรีบเขาเป็นเลือดแต่กระดูกเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
ลักษณะว่ากับเพิ่นก็คือสิมีกรรมบ่เจ้าบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะก็เว้าเรื่องแบบ สิตายกับบ่ตายนะพี่น้องแบบว่ามีแต่ลมหายใจนะเสาเลยเข้าใจบ่
ใช่ใช่
อีต้นอีบาเพิ่นก็เฮ็ดจังนั้นเขาก็เบิ่ง นี่แถวนี้เพื่อแถวนี้เคยเห็นรถหันจักรยานนี่นี่แม่นบ่นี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 ่ จักรยานสีแดงโอ้
สีชมพูบ่แม่นบ่
อืม ฮอดแล้วพี่น้องห้างจักรยานอยู่แถวพระดานนะพี่น้อง ขับพอได้มามุกดาหารกลับมาแถวนี้โอเคไปซะเลยลง
ลงอยู่บ่ข่อยก็
ลงเนาะเจ้าก็ลงคือกัน
ข่อยก็สิเมื่อยๆขี่รถ
มาเบิ่งรถทางรถถีบพี่น้องเยอะแยะเลย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่น้องนี่เฮีย
อันนะคะ
สีม่วงนี่
สองพันสี่
สองพันสี่
ลดให้ร้อยนึงค่ะ เจ้าเช่าประเดิม
เท่าไหร่
สองพันสาม
นี่ราคาถูกกว่านี้ป่ะ
ซื้อไปนี่เป็นสองพันเอ็ด
เท่า ถูกกว่านี้กับบ่มี
นี่ตัวน่ะ
เอาถูกๆอีกบ่เป็นยังพูดคิดเลย
ถือน้ำดีน้ำด่ะ
เอาตัวไหน
นี่ฮะแล้วเข้าไปแจกทั้งวัน
ไหนอ่ะ
นี่พันหกร้อย
เอาถือให้หน่อยอ่ะเลิกถือให้หน่อย
สบายดีพูดพอๆสิ
นี่ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยไอ้เจ๊กลับไปร้อยเดียว
อันนี้ห้าหกร้อย
ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาท อีกนะเป็นกาชาติก็จะเอา กาชาติเชียงใหม่จัด งานจริงรางวัล
อันนี้เป็นสาง
คันคันคันโตน้อยกว่านี้มีบ่
สางรถจักรยานยนต์นะพี่น้อง
คันน้อยกว่านี้มีบ่
นี่เลยขนาด
เลือกได้เลยพี่น้อง
อันหน่อยคือนี้มัน
มีครบหมด
ตัวนี้ซ้ำสองปีพันหกร้อย
ยากหนึ่งพันหกร้อย
ราคาเดียวกันบ่สีฟ้า
ยากยากราคาเดียวไม่เลย ยัง งานกาชาติเขาก็มาเอาอยู่ เก้าพันพัน ไอ้เจ๊มันหลานเก่าแก่เด้
เขา
อืม
ขาย
กึ่มแนมมาแน่
หนึ่งพันหกร้อยบาทเนาะ คันน้อยๆเป็นราคาเท่าไหร่เดีย
กาพันหกร้อยกันหน่อยกว่านี้แต่มันเป็นส้มสีหรือเปล่า
มันบ่ลดอีกบ่บ่มีลดราคาอีกบ่
มันนี่แล้วตามที่แต่รถตัวนี้มันเป็นรถจีนมันก็บ่เป็นตะกี้
รถจีนก็ไปตะกี้
ยาก
เป็นยังไงรถจีนก็มีบ่
รถจีนมันอยู่บ้านเขาบอกเขามาขายมันบ่ทน
อ๋อบ่ทน
จ้า อยู่บ้านเขาไม่ขาย
ตัวน่ะตัวน่ะสองพันหกบ่สีชมพู
จ้า
ของไทยเนาะพี่น้อง
ของไทยเมื่ออยู่บ้านขายของไทยเลยจ้ะ อยู่ง่ายเลย
จักคันก่อนเสากึ่มเจ้าสิซื้อ
สีบัวนี่เท่าไหร่
สองพันสามจากมันสองพันหก
สองพันสาม
ตัวตัวนี้สองพันเอ็ด
อันนี้เด้
คือการมาแทน ไอเอาดีขึ้นกว่านี้ก็ได้ อันนี้กาแก่
ของน้องน้ำผึ้งนี่สองพันหนึ่งร้อยบาทของน้องอุทัยหนึ่งพันหกร้อยบาทเนี่ยเอาเอาเลยบ่ เดี๋ยวกำลังถามราคาเนาะพี่น้องไอ้เดี๋ยวหักเบิ่งว่าประเมินว่าราคาโอเคบอกว่าเขาซื้อไปให้เขาเจ้าอะนะเขาซื้อไป ไปอาช่วยเหลือเด็กน้อยกับผ้า
โอ้ เขาก็ไม่ถูกอยู่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ราคาเท่าไหร่ถึงตัวน้อยกว่าตัวนี้เนาะ
อันนี้น้อยโพดเขาเอาแต่ซ้ำนี่แหละครับเอาแต่ซ้ำนี่ก็ซ้ำนั่น
ตัวสีบัว เฮียไฟฟ้าเฮียหาเฮียมีบอก
ได้ค่ะ
ซ่า
เอาเอาหลายขั้นมือ
บอกเอาแต่สองพัน
จ้าจะเอาเท่าไรกันหลายราคาขึ้นกันมั้ย โมเมนต์ซื้อหลายแต่ใส่ราคา
มีแต่คันงามๆพี่
แม่
แม่
น้องนี่
ต้องหลานเก่าแก่แล้ว
ช่วงนี้ขายดีอยู่บ่เฮีย
แต่คันงามๆ
แล้วก็เป็นได้ปานกลาง เพราะว่าอยู่บ้านไทย
ขายเรื่อยเนาะ
ได้
อันนี้แม่น อันนี้แม่นเจ้าของห้างเพิ่น
ถ้ารถถ้ารถได้หน่อยก็เอาซุ่มนี่ก็คือ
น้อยเกิน
อันนั้นน้อยโพด
หน่อยเกิน
แม่นบริสิเอาตรงนี้แหละสิเอาทำสีบัวบัว
จาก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 นี่มันก็มานี่แหละจ้ะจากนี่มันก็มานี่ พันหกกับสองพันเอ็ด
สัญญาณเน็ตก็ได้แต่มันซ่า
<laughs>
ขายดีอยู่บ่เฮียเด้อ
บ่ปันไดจ้ะ นี่จะพอปานกลาง
สีบัวนี่น้องน้ำผึ้งสีแดงนะให้น้องอุทัยน้องอุทัยตัวนี้ครับโทนของน้องอุทัยมันจะใหญ่กว่า
อ่ามีทุกสีอะไรที่บ้าน
และของน้องน้ำผึ้งเนี่ยมันจะพอดีที่สีบัวเนี่ยมันจะงามมันทนของไทยเลย
นี่ คันหนึ่งสี่พันเก้า
ของนี่มันจะมีของจีนถ้าซื้ออยู่เมืองลาวมันก็มีของจีนอยู่แต่มันสิบ่ทน
อย่างนี้แล้วกาแก่เลย เป็นห้างเอลกาแก่เลยอย่างดีเลย มันเข้าอย่าราคาเก่า
ลองขี่เบิ่งดูเสากึ่มตัวสีผ้า
งามบ่ซะเลย บ่
ได้ราคาเก่าอยู่
ตีนมันสิบ่หักบ่สกุล
โอ้แน่ได้ซะเลย
อ่ารถแห่มาอยู่
แบบคือเจ้าข่อยข่อยข่อยซื้อไปซอยให้เจ้าเด้ตอนไหนเด้
ถอนแสง
ถามได้จ้ะ
มันจะสะท้อนแสงเนาะ
ขี่บ่ ขี่ซะเลย
โอ้เต่าร้ายแบบ
งามได้เข้ากันอำลำเลย
เข้ากันอยู่บ่
โทษโทษแต่คนอยากใหญ่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้องอันนี้ มีแต่คันสวยๆรถก็ได้
เออน้องอุทัยเนี่ย
ได้ดีนะห้องนี้เนาะ
ไปเซอร์ไพรส์
ทางป่าทางสวนได้เลยเด็ก
เลยพี่น้อง
ทางหญ้าเครื่องตัดหญ้านี่
เด็ ลูกค้าก็มาซื้อห้านเพิ่นเพิ่นเป็นห้านขายส่ง
ตัดเบิดมือก็ได้
นี่นี่แต่คันงามๆได้พี่น้องเอ้ย
จ้านี่เพิ่นก็ซื้อนั่น
นี่
มาเบิ่งตัวไหนซะเลยเบิ่งสีแดงเลยปะ
จ้าว่าเป็นหยัง
สีแดงตัวน่ะบ่
จะเบิ่งตัวสีแดงให้เจ้าถ่ายรูปหน่อยเราเบิ่งสดๆเลย
โอ้ยสีแดงนี่แฮงงามได้พี่น้องสีแดงแรงฤทธิ์ได้พี่น้องเอ้ยนี่นี่
ตัวนี้อาถ่ายให้เนี่ย ของน้องอุทัยเนี่ย
สวยเด้
กดตัวนี้พร้อม
แก้ได้
สถิติให้เราเบิ่งยัดเราบ่เห็นได้เลยค่ะเห็น มาบอกอยู่สิว่าอ่ะ ตัวใหญ่สักไหน
โอเคราคาได้ไปหาคืนเอาขึ้นหน้าแล้ว
เซอร์ไพรส์น้องอุทัยกับน้องนั่นน่ะสิก็สิดีใจเนาะ อ๋อโธ่มืดแท้เนาะเซาเลยเนาะ
อืมอยากมืดเลย
เจ้าคือเจ้าคือบ่อันนี้นี่จะจำเวลานี่เวลามันมืดเจ้าก็จำหน้าจอคนละมันขึ้นรถเลยแสงนะ
โกดังเก็บรถถีบพี่น้องเอ้ยห้านเฮียเพิ่น
สีแดงนี่ให้น้องอุทัยเอ้ยและสีฟ้าสีบัวให้น้องเพิ่งพี่เนาะ พอดีน้องว่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทกับสองพันหนึ่งร้อยบาทเลย
เอ้ยกึม
ฮะ
แล้วเราก็อยู่ข้างนอกของคนพิการก็มีได้
เอออันนี้ฮะ
อันนี้ของคนเมียอยู่ที่ดี
อ๋อของคนเรียนอยู่
อย่าไปหน้าไปสวนไปวัด
เออไปหน้าไปสวนไปวัด
อืม
ได้
ใส่เครื่องใส่ของข้างหลังนี่
อาจับให้หนึ่ง
ไป
เด้พี่น้อง
ไปของก็ได้
ขั้นพอดีนี่
ของผู้เฒ่า
นี่แนบติดก่อน
อันนี้คือแบบของผู้เฒ่าไปวัดไปนะว่าไปให้ไปหน้าได้เพิ่นว่านี่
สี่พันเก้า อันนี้โรงงานกาแก่เลยครับอย่างดีเลย
เด้ โรงงานกาแขเฮียเพิ่น
ได้เลย ไปซื้อจักรยานบ่
แม่นมาซื้อรถถีบจักรยาน
เอาขั้นไหนจ้ะ
ยังบูอยู่เป็นเสียสองคัน
เท่าไหร่
บูเจ้าคันนะ
มันก็เฮีย
เดี๋ยวถามเมียเรานี่ก็ได้
เนี่ยเจ็ด
ซ้ำซ้ำนอกนี่แหละ อันนี้ก็นี่ก็นี่ฮะมันมันตัวนี้บ่ราคาตัวนี้ใหญ่ใหญ่กว่านี้ราคาเท่าไหร่
จ้า บ่มี
ไม่ใช่ซ้ำนี่ซุก
มีแต่น้อยลง
อันนี้มันใหญ่สุดแล้วตัวนี้
แล้วว่าใหญ่ซุกเอาได้เลยนอกจากมันเป็นอ่า
ใหญ่ซื้อรถผู้ใหญ่ได้ผู้ใหญ่บุญ
โอ้ใหญ่สุดแพงตัวนี้
คันเท่าใดผู้ใหญ่
สามพันกว่าสามพันเก้า
โอ้ตัวนั้นแพง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเบิ่งเอ้ยอันคันใหญ่อะมันแพงได้สามพันเก้าเลยสิเอาบ่
เด้เด้กระต่ายสีน้ำตาล
เบิ่งเบิ่งคาก่อนเท่าไหร่ลืม
คันใหญ่อะมันแพงคันใหญ่ค่ะ
อืม
มันไม่เกียร์
สามพันเก้าร้อยห้าสิบบาทผู้เด้มันเป็นเกียร์ปรับขึ้นปรับลงเนี่ย
อ่า เอาตะเก้าทวน โอ้
นี่ไง
เดี๋ยวเราแค่ว่าเบิ่งกับสามพันเก้า
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออมียิงกะงาม
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
พี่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 
เท่าไรนี่
ห้าพันสองตัวนี้สี่พันสอง สามพันนี่สี่พันสองสามพันเนี่ย
ตัวตัวตัวใดค่าละประมาณสามพันบ่มีบ่
บอก
บ่มี
รถผู้ชายต้องไปเอาแบบนี้แล้วกี่ต้นกว่า ตัวสามพันเก้า
ฮะ
มันเทอร์โบเนี่ยมันกายแก่ อืม
นี่ อันนี้อันนี้สามพันเก้าตัวนี้
เออ
ตัวนี้คันใหญ่แต่มันจะเป็นแบบนี้
ของกาแก่เทอร์โบ
อันนี้ก็ราคาเดียวกันบ่นี่
เบิ่งดูราคา
อันนี้อันนี้จะ สามพันหกตัวนี้
อืม
เด้ เห็นบ่
เฮ้ยสามพันแปดห้าสิบ
สามพัน
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้โบเกียร์อันนี้เกียร์
บอกเขาว่าเราบ่เห็นเขาเขาเห็นบ่
เวน เบะ ตัวนี้มีเกียร์นี่ดิ เกียร์ปรับได้
เอา
อยู่น้องสูงนะเข้ามาสื่อกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ใช่ปะ
ดู อืมแต่คันงามๆพี่น้องเอ้ย สวย yes
เห็นบ่เอ้ย
yes
นี่ เห็นบ่ สามพันเก้าตัวไหนจะได้ไทเกตตัวไหน
สามพันเท่าไรตัวน่ะ
เลิกเบิ่งราคา
สามพันแปดห้าสิบ
สามพันแปดห้าสิบ
ไล่เลี่ยกันเนาะ
สามพันแปดก็ได้
เอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้มันมีเกียร์มันไม่เมื่อยไงปรับได้
เออมันเกียร์มันไปแต่มันไกลแก่นะ
มันเออกากากาลาครอส
อันนี้รถถีบกาแข่เอ้ย
กาแค่
ราคาสามพันเก้า
เทอร์โบกาแก่เออ
กาแคร่กาแคร่
ตัวนี้เท่าไหร่ใส่
ตัวนี้หาพันสอง ตัวนี้หัน ตัวนี้สี่พันสอง โอ้ เป็นผู้ชายแท้ตัวนี้
ปีนเขา
สี่พันสอง
ปีนเขา
โอ้ยเน็ตกันแหละบุมีไวไฟบ่อยู่นี่ มันส่งไปกระซ่าเออเน็ต
เขาเฮ็ดบ่เป็น เอา
Wi-Fi
เฮ็ดบ่เป็น
เจ้าของร้านเนาะพี่น้อง
ฮ้อนก็ฮ้อนเซ็ตพี่น้องเลย เน็ตกระซ่าเอ้ยเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ
ขาข้าวเดียวใจเย็นๆใจเย็นๆค่
ใจเย็นเย็น
อันนี้สามพันเท่าไหร่ก็เจ๊นี่สีแดงๆนี่
ะ สี่พันสอง
โอ้สี่พันสอง
พี่ สามพันเก้า สี่พันสองห้าสิบสี่พันสอง
สีแดงนี่สี่พันสองเราอะสีแดงนี่สี่พันสอง
สีส้มสีแดงสีส้ม
สีแดงสีส้ม
สีดำ
สีดำ ไปกินข้าว
ตัวไหนได้สเจ
ไหน
ตัวนี้
สองพันเก้าห้าสิบ
โอ้นี่ก็ได้นี่นี่นี่พอดีนี่ แอล เอ นี่ได้
จ้า
นี่สองเก้า
L A
แนมหาอยู่ตัว
เอาตัวแหน่แล้วดีกว่านี่สามพันเอ็ดแต่ว่าจะเอาตัวนั้นเป็นยัง แอล ดี กัน แต่ตัวนี้ผู้ชายขี่ได้ผู้หญิงขี่ได้ มาเบิ่งก่อน ตัวนี้งามแห้งต้นแห้งเลย แห้งแค่สองร้อยนึง
เอาเลยไทยเนี่ยเอาตัวนี้อ่ะจับดู
เอาจะถือ ลายอันก็ถือบ่เป็น
มึงเด้อแป๊บหนึ่งเด้อยาย
ตัวนี้แห้งแค่สองร้อยมันดีกว่า
ขอ นี่ เพราะว่าจะสีเดหัวมันใหญ่เนี่ยเอาไทยนี่ตัวนี้เอาตัวนี้เลย
มันบางออกไปแล้ว
งัดไปไกลๆเนี่ย เอออ่ะเอาไทยมาไทยมาไทยมามา โทรศัพท์ตั้งขึ้นนะไทย ส่งไปไหม มา มาเลยมามามา
ผู้ถ่ายในเวลาภาพ
บอสสิส่งให้เราเบิ่งนี่พ่อแหละ ส่งให้เพิ่นเบิ่งอยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย
ต่างประเทศพุ่นน่ะ
คันนี่เอ้ยพอดีขี่ซ้ำนี่
อยู่หม้องใด
บอสเพิ่นสิซื้อให้
แต่ว่าอยู่เมืองใดคือต่างประเทศ
บ่ฮู้เมืองเพิ่นบริหารเมือง สองพันเท่าไหร่ก่อนนี่
สองพันเก้าห้าสิบ
คันนี่ผู้ดีขี่สองพันเก้าห้าสิบนี่คันใหญ่สุดนี่เอ้ยผู้ชายขี่ก็ได้ผู้หญิงขี่ก็ได้
อันนี้อะไรยายฉันเจ้า
โอ้รถใส่เองขั้นน่ะหมื่นกว่า เขาใส่เหิงน่ะมันเก่า
ได้สองคันพี่น้อง สองพันสองเจ็ดพันรู้ได้สองพันขายลูกทุน
โอ้ยตายได้
แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้พันหกร้อยบาทเนาะพี่น้อง ซื้อห้านได้ได้สิโปรโมทห้านให้นี่
อันนี้อีกขั้นหนึ่ง
เด็กก็ห้านห้านหนึ่งบ่เจห้านยังซื้อห้านได้นี่ค่ะ
มิตรโกศล
อยู่อยู่อยู่ทางลงสะดานเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวพี่น้องมาอุดหนุนซะเพิ่นแหน่อยู่จังหวัดมุกดาหารกับเพิ่นขายถึกขายลูกทุนให้เพิ่นว่าซอยซอยอ่า เอาไปอ่าซอยเนาะเอาไปซอยอันนี้ก็เขาซื้อไปซอยเรือเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบุญนำการคอยเฮียกับเจเพิ่นสุขภาพแข็งแรงค่ะขายร่ำรวยเด้อเจเด้อ
จ้า
หนูสิเอาไปซอยเรือได้หน่อยกำผ้า บ่ได้ซื้อไปขายดอกซื้อไปให้เด็กน้อยกำพร้า
ทำบุญก็ได้บุญแล้ว
แม่นให้เฮียได้บุญสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนกับเจ้น้ำเนาะก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้กะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยมาเลิกซื้อรถถีบให้น้องน้ำผึ้งกับน้องเอ่ออุทัยเฮียเพิ่นกับบริการดีเอ้ยบริการเองเลยพี่น้องเจ้าบ่มีลูกน้องบ่เจ้โอ้
โอ้ยเอาไปใส่บ่ได้แล้วมันกำไรเครื่องไหน
กำไรหน่อยเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเฮียไปก็คือเป็นคนเองฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวกื่มใจสว่างหน่อยเด้อพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้สาวกื่มก็สิได้ขอลาไปก่อนสบายดีสบายดี